ติดใจฟาคายวะ่ะว่าแล้วก็เล่นต่อแม่งตอนนี้เด็ดป่าผมใช้ไม่ได้นะผมก็ขออภัยด้วยรู้สึกว่าองค์การโทรศัพท์ทีโอทีเขาจะเล่นอะไรกันเราก็ไม,ม่รู้ หรือไม่รู้ว่าสายแล้วเปื่อยหรือเปล่านะเพราะตอนน้าท่วมก็ไม่ได้เปลี่ยนสายับผมแต่ก็ต่อสายจากด้านบนนะสายก็ไม่ได้โดนน้อ่ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นจะน่าจะมีคนมาแก้ให้ผมเพราะว่าลําบากแคสเกมออนไลน์ไม่ได้ก็เลยต้องเล,เล่นแบบนี้แทนไป Hello o t Island yes. You have nearly reached the end of the path. Citra is convinced that you will become the most powerful in the tribe. All the Tatao will be yours. you still survive. I guarantee it. Jason. you must let all the keys of your past life fall away. Only Citra and the path must remain. I know what I'm doing. Good luck. Good luck. Hey! That's ฮ่าเชิอดหมูเออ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 เอาเนื้อหมูอ่าพีทหายเฮ้ยตุ้หยุดปะวะหยุดนะหยุดนะ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้คอยมอยโหมันหลามเยอะไปปบอลอมอดก่อนลอมอดก่อนลอมอดต้องไปที่ข้าวครับถุยลอมอด เดิมเดิมนี่ครับถึงถึงตัวแล้วเพกดาวเคืออะไรเนี่ยเอาครับนิ่งครับนิ่งครับ นิงมันเสือเราขย่ำเขาไโอเคด้านามามึงอะชึ้ชึ้งเทคดาไปเวลาไปแล้ว วิธีไปที่จุดหมายให้ไวสุดคือการไปทางตรงครับผมโอ้ยแหลกจังนี่ไปไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปมไปม่โอ้โหเออวิชันเฟลมาคงงงใครตกมาตายแม่งไฟไหม้ครับเมื่อกี้ไฟไหม้ลืไไมไปไ,ไม่ใช่ g t a โดดลงไม่ได้เฮ้ยมีรถอยู่ด้านบนนั่นเหรอบ้ามาซ่นอนอะไรตรงนี้รถไปเลย

จันเฟลอ้าพอมีจันเฟลผมว่าต้องซุ่มเข้าไปครับผมไม่ให้เรารู้ไม่ให้มันรู้นั่นเองอืมเอาไม้เอาไมา่เอาไมา้เดินเอาดีกว่าวะขับรถไปไม่เคยถึงเลยแคนคิวแอนิมอลแต่อย่าให้มันรู้ตัวแซดทูอีควิคคาเมรา ไม่ระบุตำแหน่งนอนนิ่งๆนันน,นองจ้ะเฮ้ยโอ้โหมงึงจะลงมึงนั่งทำไรมึงนั่งกินเหล้ามึงสบายใจกันไปวะคุ้ยหันมาหับโคมึงเออไม่น่าจะหันมาได้นะเว้ยสะหันมาได้เช่ย เอาใหม่คราวนี้แหละเอาใหม่เมื่อกี้แม่งพลาดเฮ้ยนี่มันที่ส่งอย่างบ้าซุ่มไปซุ่มไปเนียนๆ

หายแม่งทุกช็อตอะลอบไปในถ้าโดยแม่ใมัรู้ตัว มาดิต้องเงียบตามสถานการณ์ครับผม <Huh? S 1> เอ้ยสนแล้วโอหลีไม่สนใจกูเลย

ไม่ต้องมาส่องส่องอะไรไปแม่มันเห็นกูได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยจะซุ่มไปยังไงวะปืนก็ไม่ใช mm ่ เออเฮ้ยโอ้โหเทคดาวก็ไม่ได้ครับผมไปใกล้ๆมังเลยแล้วกัน เห็นเลยโดก่อนตายเอือ้อเอือ้อเอือ้อแม่งเอ้ยทำไมาเทคดาวไม่ได้วะลมเสียงยิงให้ตายดิแม่งเทคดาวเพื่อแท็กเพื่อแท็กหายรัวๆเ,เลยทีเดียว สองตัวตรงนั้นกดซีเพื่อย่องไม่รู้ตัวเพื่อไม่ให้เกิดเสียงเองเ

มีหน้ามาลูดของอีกลงทางนี้ได้ปะมวะไหนวะเก็บก่อนกองพยาบาลสำคัญ ไป <Hey. S 1> ไปเออนี่แหละย่องเบาดีมากเซพอ์เอออย่างอย่างอย่างเงินใครวะมาทิ้งไว้เสียดายยิ่งนักกองอีกเออเสียดายยิ่งนัก มิชันเฟลฟักกิ้งการล็อเข้าไปเป็นอะไรยากลำบากมากครับผมกูจะทำยังไงดีล่ะนี้โอ้โหเริ่มโคตรไกลเลยสัตว์หนาไกลมาก ไปเดินไปให้ไวเลย,ยให้กูเทคดาวได้นะกูล่อตูดแถกเลยเทคดาวได้ เราลูกแก้วแล้วหูไม่เพี้ยนไม่ต้องมาเกาหูนี่นั่นใครเนีน่ยเนอะมาดูหนลล่อยรู้มันมอะไรเนี่ยรู้หรือเปล่าเนี่ยมึงไม่รู้หรอกกูเป็นคนน่ะเออเดินไปดีมากแล้วก็ต้องไปดูของกันครับต้องก้มไปตลอดเพราะไม่ฉะนั้นมันจะทำให้เกิดเสียงได้นั่นเองแงบ พี่เสอย่าห้งอ่นมานะแจ๊ะเใจเลยเลยเสียงอะไรอึอไอ้งงเว้ยอ้โอเค ผมว่าผมสังเกตอะไรบแบบนั้ผมหาครับผมเห็นอะไรก็ไม่รู้นั่นเองมางทางขึ้นไปนี่ไงจริงๆด้วยมีทางขึ้นมาวันนี้จริงๆด้วย,ผม,มมย,วยผมไม่มีอะไรนะ โอเคโอ้เงินเยอะแล้วเนี่ยทำมัเล่นไป โอ่ไปเออดีมากทางสะดวกให้พี่เดินสะดวกเฮ้ยมันเห็นเราแล้วทาไวดีเนี่ยมันเดินกลับมาแล้วไอ้งูนั่น ย่องไปเงี้ยแล้วกันมันเห็นว่ะต้องอะไรดีวะกลับไปทางเดิมอย่าเพิ่งเห็นกูฟิว เออดีมากรีบไปรีบไปมันไม่ทันมาเออเร็วเร็วเลยลืมไปกูคานอยู่เลยช้าโอเคฮะ t h อะไรวะ The dog t h ด็อกคืออะไรวะ เออยืมเงินมาให้เ,เ,เงียบๆจุจุต่อจุจุต่อสองสองศพมันจะสองศพเราฆ่ามันไม่ได้เราได้แต่ยืนภาวนาให้มันเดินออกไปภาวนากี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แต่ผิดหวงังโอ้ อ้อมไปทางนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยศพนอนตายทำไมตรงนี้ลูทแม่งโอ้ลูทไม่ได้โอ้ยมันหันทางนี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้หันทางโน้นอยู่ โอ้โหเทคนิคซุ่มเนียนขั้นสูงเลยครับเนี่ยเฮ้ยบัตรไลท์มองใครเห็นนะไปเลย สูงไว้สูงๆอีกอีกเยเดโอ้โหกว่าจะผ่านได้บอกตรงว่าเหนื่อยสัตว์ครับ ท้งลามีของดอมไปเก็บก่อนไหนวะอีกอ้ายอ้ไอ้ไอ้ายจะบอู่ตายท้องเรือด้วยโอ้ชิบหายแล้วเออเฮ้ยทางไหนต่อแล้วเนี่ยไม่บูนี่ไม่สะใจเลยว่ะเหนื่อยเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเหนื่อยกับบูอีก ขึ้นมาบนเรือได้แล้วเทคดาวได้แล้วฮะเยเด้มึงเอเจนต์สี่เจ็ดว่าคเนียมาขโมยชุดก็ใส่เฉยเลยแซมโทรมา Like a fossa. remember the gullible. You gullible, your own lie to sell it. done. All right, Hoyt's coming in for inspection of his new men. Everyone, line up the process. Oh, I know, I Clear. There go. Next, come on, move forward. All right. Let's go, let's go. Move it through. Are you clear? Alright, next. You're good, Foster. Please do steady work. You wanna make some dope? Fuck yeah, what do you think I'm here? Local boss named Voss has just been killed. His empire's open for business. His boys are making money hand over. <that> so why shouldn't we? Leave? I'm, I'm only points got bigger concerns. It's a fucking buffet. Right now. Oh, why is the internet not working? Oh. Damn shit. Okay. Go watch the speech. You're waiting for anyone to put a conversation. <laughs> You're fucking dead. You're dead. Oh. Go away. How's it going? Higher Ah my rosy cheeked new employees I'm not going to lie we're all here to make a buck But it's the happiness of my people that gets me up each morning My father Rest his soul was a diamond miner got up at the crack of dawn each morning <coughs> <and> <coughs> down into the yeah, and yeah. Down. Yeah. for that Wonderful, wonderful man. The company was God. Huh? I bring not know. Oh, to, to my humble business know. But I expect but all the same. I there are only three company rules you have to follow. Okay. First, protect my product. กป้องโฮดักคิวทุกอย่างที่เห็นฆ่าให้หมดวางกันเถอะโอ้ยไอ้เชียย่างสดเลย Your skin crackles like a chicken. One hole is already enough. Thought. Those savages want to destroy my life's work. My oh. and joy. Show them we mean business. Oh, I almost forgot. We have a special on this month. Your very own island. For the head of Jason Brody. I'm oh. Brody ่ากูนี่วะกูดำเลยสิ่งแรกที่ทำการลุกของครับผมรู้ได้เกลี้ยงครับผิดทางเว้ยทางนี้นี่หวะ มันไม่ใช่ทางไหนวะหน้าเทคดาวอย่างงี้ตายดิมันไส้โอายอะไงต่อชีวิตดีครับเนี่ยว่ายน้ำเหรอบุ้ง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 ห่อเหอะ เอ the swimming pool ว sure. weakest, ่ายไปที fruit, ่เรือครับผมวิ่งเช็คโชวเออขึ้นเรือปายโอเคมิชชั่นคอมพลีท เบิร์นเครื <Aub ain> ่องเลยดิเบิร์นไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยอ่าออกมาได้แล้วอ่าวไทยไปหาจุดก่อนครับหือทาวเวอร์โคตรไกลเลยบอกตรง โอ้บวกสามพันเร็วสกิลอัพมาหนึ่งอัพอะไรดีเนาะผมรีบผมรีบ body armor request supply drop complete ประมาณว่าอัพให้อัพโพรเทคให้เสร็จเรียบร้อยสินะ โอเคปัญหนต่อเขาไม่บอกสักคำนี่การขับรถเกยตื้นนะหรอลงเฮ้ย้ยอ๋อเอาไปไม่คันทิ้งไม่ได้หรอ whom hey. might be carrying a roll sheet, logging all their members. <coughs> Acquire the sheet, and I will make sure Hoyt.